สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมาเปิดรายการ เปิดเรื่องเล่าเช้านี้ที่ต้นมะขามตายายค่ะ ต้นมะขามต้นนี้ อายุประมาณ 200 ปี ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายรุ่นทวด บอกว่าเกิดมาก็เจอต้นมะขามต้นนี้แล้ว แต่ยังไม่ใหญ่เท่านี้ ทำไมทำเสียงอย่างงี้ <laughs> เห็นเขาทำกันก็ทำบ้าง <laughs> เอาละ จะเปิดเรื่องเล่าเช้านี้ ไม่ใช่ จะเปิดเรื่องเล่าชาวบ้าน จริงๆ แล้วอยากทำ เพราะมีชาวบ้านมาเล่าเรื่องแปลกๆ เรื่องเร้นลับ เรื่องไม่น่าเป็นไปได้ เรื่องขนหัวลุกให้ฟังกันหลายคน ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ใน เขาเรียกอะไรอะ ในสไตล์ของคนทำที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องฟริกให้เป็นสารคดีหรือเป็นอะไรอะ ที่เป็นทางการอะ เราเป็นตัวของเราอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีอยู่นะ จะมีเป็นตอนๆ ซึ่งเปิดเรื่องเล่าชาวบ้านตอนแรก เกี่ยวกับต้นมะขามตายายต้นนี้ ซึ่งต้นมะขามตายายอยู่หลังบ้านนี่เองค่ะ เป็นต้นมะขามประจำหมู่บ้านใหญ่มาก ราชามาก และเพราะความที่เป็นต้นมะขามเก่าแก่ จึงทำให้มีเรื่องเล่าจากคนที่พบเจอความ เขาเรียกอะไรล่ะ เหลือเชื่อหรือความน่าสะพรึงกลัวหลายคน เราจะเริ่มจากต้นมะขามตายายต้นนี้ เป็นมะขามประจำหมู่บ้านของเรานะคะ ซึ่งจะนำเสนอเรื่องแรก เรื่องปลาช่อนใหญ่ตายาย เมื่อก่อนนี้น้ำจะท่วมเยอะมาก ซึ่งปีที่แล้วก็ท่วมถึงต้นสะเดาต้นเล็กนั่นที่เห็นไกลๆนั่น แล้วก็ถึงโคนมะขาม เลยโคนมะขามมา เลยมา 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 เลยมาถึงนี่ ถึงนี่ ถึงนี่ เกือบถึงต้นสะเดาต้นนี้เหมือนกัน ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตอนยังไม่มีอ่างเก็บน้ำแควสียัด น้ำท่วม ตรงหน้าบ้านถึงหน้าอก กระโดดน้ำกันตุ่ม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 เมื่อสมัยอายุ 10 ขวบ 12 ขวบอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นที่โคนมะขามแห่งนี้ และเป็นเรื่องที่มีคนพบเจอด้วยตัวเอง ประสบด้วยตัวเอง ซึ่งเขาไม่เชื่อเรื่องเร้นลับ และเขาไม่เชื่อว่า ตายาย ซึ่งพวกเราเรียกว่าตายาย ที่ประจำอยู่ต้นมะขามต้นนี้ จะมีจริง ลุงเติม ชื่อสมมุติในหมู่บ้านนี้เนาะ ซึ่งแกก็เล่าให้ฟังว่า แกไปกู้ตาข่าย ไม่ใช่ ไปยามตาข่าย ตอนเย็น เขาจะไปดักตาข่ายกัน ตอนเย็นๆ บ่ายๆ นี่แหละ แล้วเขาก็จะไปยามกันอีกรอบนึง ซึ่งจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณโพล้เพล้อะ แล้ววันนั้นแกก็ไปยามตาข่ายกันกับพวกเพื่อนๆ ในหมู่บ้านนี่แหละหลายคน แล้วแกก็กลับมาถึงก่อน แกก็มาจอดเรืออยู่ตรงนี้ ซึ่งน้ำมันท่วมแล้วก็ลดลงมาถึงโคนมะขามนี้ ขณะที่แกจอดเรือแล้วก้าวขาลงจากเรือ น้ำตอนนั้นประมาณครึ่งหน้าแข้งของแก แกบอกว่ากำลังก้าวขาลง แล้วกำลังจะหยิบถุงใส่ปลา หยิบมีดลงจากเรือ อยู่ๆ มีปลาช่อนใหญ่ตัวใหญ่เท่าน่องแก ว่ายตรงรี่เข้ามาหาแก ด้วยท่าทางดุร้าย แกบอกว่าอ้าปากโล่มาเลย ตรงเข้ามาหาแกเลย จะกัดแก แกว่าอย่างนั้น ความตกใจและไม่เคย และไม่รู้ว่าปลาช่อนใหญ่ตัวเนี้ยมาจากไหน มาได้ยังไง น้ำครึ่งหน้าแข้งจะมาได้อย่างไร แกหันไปหาไม้ตรงไหนก็ไม่มี แกเลยคว้าไม้พายบนเรือ ที่ใช้พายไปดูตาข่าย ไปยามตาข่ายนั่นแหละ แกคว้าไม้พายได้ แกก็ฟาดเปรี้ยงลงบนตัวปลาช่อนที่กำลังว่ายรี่จะถึงตัวแกอยู่แล้ว เต็มแรง ไม้พายหักสองท่อน คุณผู้ชม ไม้พายหัก แกคิดว่าอย่างไร ปลาช่อนตัวนี้ แกจะได้ไปต้มแน่นอน แต่แกก็ควานหา แกเอาของวางไว้ที่เดิมบนเรือ แล้วก็ควานหาปลาช่อนที่แกตีเต็มแรงจนไม้พายหัก ควานหาใต้ท้องเรือ โคนมะขามตรงนี้ ควานหาในรัศมีประมาณเมตร 2 เมตร ซึ่งถ้าโดนตีจริงๆ ปลาตัวนี้ไม่ไปไหน เพราะน้ำไม่ไหล แกหาจนทั่วก็ไม่เจอ พอดีเพื่อนที่ไปยามตะไคร่ด้วยกัน พายเรือเข้ามาจอด แกก็บอกว่ามาช่วยหาหน่อย ฟาดเต็มแรงเลย แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แกเพื่อนก็มาช่วยหาอีกคนหนึ่ง หาจนทั่วก็ไม่เจอ แกก็ไม่รู้จะทำยังไง ความไม่เชื่อที่ว่า ตายายต้นมะขามไม่มีจริงหรอก คนแค่เล่าๆกันขึ้นมาแค่นั้นเอง แกเริ่มเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจ เกิดขึ้นกับแกขนาดจะๆด้วยสายตาอย่างนี้ แกจะเชื่อ แกจะไม่เชื่อ มันถกเถียงกันอยู่ในใจของแก และสุดท้าย แกก็บอกว่า ตายาย ต้นมะขามใหญ่ ลองของกับแกเข้าแล้ว และเป็นการลองของที่น่าขนหัวลุกสำหรับแก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้บางคนเชื่อ แต่บางคนไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้วิจารณญาณในการติดตามอย่างไร ก็ขอจบเรื่องแรกไว้แค่นี้ รอติดตามเรื่องหน้าต่อไปนะคะ สวัสดี